คือตอนนี้เนี่ยเมื่อวานเองค่ะที่รัฐบาลรวมรวมไปถึงทางสปก สปกชส่วนหน้าค่ะมีการแบ่งพื้นที่แบ่งโซนคือคำถามคือมันช้าไปหรือเปล่ากับการเพิ่งจะมาแบ่งโซนในห่วงเวลาที่มันอาจจะเลยเวลาที่ระดับน้ำสูงสุดแต่ก็ยังคงมีประชาชนที่รอคอยความช่วยเหลือกันอยู่จนวันนี้เราเห็นภาพคนเดินออกมารับความช่วยเหลือด้วยตัวเองนะคะ
ค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้ที่เราทำกันอยู่เนี่ยเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าดีกว่าว่า
ค่ะ
หลังจากเกิดเหตุที่ว่าร้ายแรงไปแล้วเนี่ยเราเป็นการตั้งรับว่าเราจะจัดการกับปัญหายังไง
อืม ค่ะ
ทีนี้ไอการตั้งศูนย์หมดแล้วก็การแบ่งงานทั้งหมดเก้า เก้าจังหวัดเก้าพื้นที่แล้วก็ ห้าส่วนงานตั้งแต่ก
ค่ะ
ส่วนเนี้ยเรียกว่าล่าช้าไปไหมถ้าเราจะบอกว่าการดำเนินงานที่ดีควรเป็นยังไงจริงๆมันควรจะตั้งก่อน
อืม ค่ะ
ตั้งก่อนตั้งแต่เหตุการณ์จะเกิดขึ้นฉะนั้นแล้วจะทำให้มันตั้งก่อนได้เนี่ยมันควรจะเอาข้อมูลเรื่องของการคาดการณ์เหตุการณ์มาใช้มันถึงจะทำให้มีการตั้งศูนย์ส่วนหน้าก่อนที่จะเกิดเหตุได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะเท่ากับว่ามันก็ค่อนข้างที่จะล่าช้าไปถึงแม้ว่าทางรัฐบาลเขาจะยืนยันบอกว่าไม่ได้เป็นการช่วยเหลือที่ล่าช้าก็ตามนะคะแต่ว่าสิ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นณขณะนี้จริงๆณห้วงเวลานี้ค่ะมันควรจะต้องให้ให้ความสำคัญกับเรื่องไหนก่อนในห้วงเวลาที่น้ำกำลังเริ่มลดลงแบบนี้นะคะ
สำหรับตอนนี้ถ้าเกิดว่ายังต้องมีสมมุติมีผู้ป่วยระดับ สีแดง
ค่ะ
หรือว่าคนที่ต้องกู้ชีพแบบเร่งด่วนฉุกเฉินในพวกนี้อันนี้เป็นอันดับหนึ่งแน่นอน
ค่ะ
อันดับที่สองทำมาจากเรื่องของการกู้ชีพเนี่ยก็แน่นอนค่ะว่าต้องเป็นของ การอพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัยของคนที่ออกมาได้แล้วอันดับที่สามก็จะเป็นเรื่องของอาหารและก็ที่พักค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
อืม ทั้งหมดนี้ก็คือไล่เรียงตามลำดับความสำคัญเลยนะคะ แต่ดูจากจำนวนของคนที่ระดมกำลังกันเข้าไปช่วยตอนนี้ น่าจะมีมากพอสมควรแล้ว แต่ว่าควรจะต้องมีการ จัดแบ่งกันอย่างไร เพื่อให้การช่วยเหลือกระจายไปอย่างทั่วถึงในพื้นที่ของหาดใหญ่เป็นหลักอะค่ะ
จัดแบ่งอย่างไรตอนนี้ถึงแม้จะมีจำนวนคนจำนวนหนึ่งที่เขาสามารถออกจากบ้านตัวเองมาได้ด้วยตัวเองแล้วเนี่ยก็ยังต้องทำการปูพรมสำรวจอีกอยู่ดีว่ามีคนที่ยังติดค้างและยังมีชีวิตอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในบ้านอีกไหมอันนี้ก็คือยังต้องปูพรมสำรวจเพื่อที่จะทำให้เขาไม่ตกหล่นค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เท่ากับว่าณขณะนี้เนี่ยเราเราเรียกได้หรือยังว่าเริ่มที่จะมีการ บริหารจัดการกันอย่างเป็นระบบเพิ่มมากขึ้นหรือว่าเราเราจะเรียกได้ว่ามี single command กันแล้วหรือยังคะหลังจากที่มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหลายต่อหลายชุดแล้วก็แยกกันในการดูแลแต่ละพื้นที่แบบนี้นะคะ
มันจะมีคำศัพท์ที่เราไม่ค่อยได้คุ้นเคยอีกคำหนึ่งก็คือที่ไม่ใช่คำว่า Single Command คือคำว่า Unified Command
ค่ะ
Unified Command เนี่ยคือหมายถึงในภาวะการที่ต้องประสานงานหลายหน่วยงานที่ต้องบัญชาการเหตุร่วมกัน
อืมค่ะ
อย่างตอนนี้มีห้าข่ายมีห้ามิติที่ต้องทำด้วยกัน
ค่ะ
ค่ะ
มีมิติด้านอื่นๆที่ต้องสำรวจแล้วก็ต้องทำเรื่องของการดำรงชีพพร้อมกันไปด้วยอย่างเงี้ย
อืม
แล้ว เขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า Unify ก็คือ
ค่ะ
มีหัวใหญ่
อืม
แล้วก็มีเฮดย่อยในแต่ละบัญชาการบัญชาการ แต่ปัญหาก็คือเราก็ยังไม่พบความชัดเจนของ
อืม
แต่ละหัวย่อยของแต่ละกลุ่มว่าสรุปแล้วฟังก์ชันที่เขาจะทำเพื่อการฟื้นฟูหรือการบัญชาการเหตุคืออะไร
ค่ะ อืม
นี่คือปัญหาของแม้ว่าจะมี Unified Command ซึ่งเป็นอีกขั้นหนึ่งของการบัญชาการเหตุที่ทำให้มันไปในทิศทางเดียวกัน แต่ก็ยังไม่ชัดเจนในภารกิจค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อย่างที่เราเห็นนะคะในในการทำงานของรัฐบาลเนี่ยก็จะมีทั้งคุณธรรมนัสใช่ไหมคะที่ลงพื้นที่แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้สั่งการหน้างาน ขณะเดียวกันคำสั่งที่ออกมาจากทางนายกรัฐมนตรีก็คือให้ทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นคนสั่งการ คือลักษณะแบบนี้หรือเปล่าคะที่มันยังไม่ค่อยชัดว่าตกลงแล้วใครกันแน่ที่จะทำหน้าที่ในส่วนไหนอย่างไร มันควรจะมาจัดระเบียบกันใหม่ในแบบไหนได้คะในเวลานี้อะค่ะ
คือในภาวะฉุกเฉินลำดับของการสั่งการอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่สิ่งที่ต้องชัดเจนก็คือแบ่งไปว่าหัวตัวหัวหน้าเนี่ยส่วนไหนจะสั่งการเรื่องอะไร อันนี้มากกว่า
อืม
เพราะตอนนี้กลายเป็นว่าทุกคนทำหลายเรื่องได้พร้อมกัน ก็จะมีหลายอำนาจที่มีอำนาจระดับเท่าๆกัน
ค่ะ
ระดับใกล้เคียงกัน มันก็จะกลายเป็นการคอนฟลิกต์ระหว่างระดับอำนาจอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือข้อกังวลค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ณ ขณะนี้เนี่ยเรื่องของการติดต่อสื่อสารยังมีความสำคัญจำเป็นมากน้อยแค่ไหนคะ เพราะว่าเอาเข้าจริงวันนี้เนี่ยก็เพิ่งจะมีรายงานข่าวบอกว่า ดี อี กำลังขยับจะไปขอให้ Starlink มาช่วยในการฟื้นฟูระบบการติดต่อสื่อสารภายในพื้นที่ มัน มัน มันช้าเกินไปไหมกว่าที่จะคิดในเรื่องของทางออกแบบนี้ขึ้นมาณห้วงเวลาที่น้ำมันก็กำลังเริ่มลดแล้วนะคะ
อันนี้ยืนยันว่าช้า เพราะจริงๆแล้วเราประกาศให้เป็นสาภัยระดับสี่ ซึ่งสามารถจะใช้ตัวส่วนปฏิบัติการฉุกเฉิน คือใช้ใช้กระทรวงดิจิทัล ซึ่งเป็นของซึ่งเป็นสปชสองในเรื่องของการทำระบบสื่อสารสำรอง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเอารถขยายสัญญาณ หรือว่าใช้ส่วนที่เป็นรถโมบายเคลื่อนที่เนี่ยเอามาใช้แต่แรก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งประกาศตั้งแต่สองวันที่แล้ว แต่ก็ยังไม่มีการร้องขอ
ค่ะ
ส่วนตอนนี้ก็คือเขาทำเองโดยไม่ต้องร้องขอและเขาเริ่มแล้วค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้เรียกว่าล่าช้า
ค่ะ คือ โอเปอเรเตอร์ ก็เริ่ม เริ่มทำเองไปแล้วด้วย แล้วก็เพิ่งจะมีการขยับมาจากทาง ทาง ทางภาครัฐว่าจะดำเนินการ แล้วในเรื่องของการสื่อสารนะคะ สื่อสารจากหน่วยงานไปยังประชาชน ตรงนี้ถือว่ามัน มันมีพัฒนาการได้มากกว่าในช่วงแรกของสถานการณ์แล้วหรือไม่คะ
คือประชาชนเราไม่สามารถอยู่นิ่งๆได้ เราต้องจัดการตัวเอง แล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือเป็นธรรมชาติของประชาชนและ
อืม
แต่สิ่งที่ควรจะเป็นบทเรียนมากกว่าว่าในฐานะที่เป็นหน่วยเหนือ
ค่ะ ค่ะ
เป็นหน่วยบัญชาการ และควรจะตัดสินใจให้มีโครงสร้างพื้นฐานที่สามารถใช้ได้อย่างต่อเนื่องอ่ะ อันเนี้ยแต่ละส่วนงาน แต่ละกรมที่ดูโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยจะต้องมีแผนของตัวเองและในการสร้างความต่อเนื่องในการให้บริการเพื่อที่จะเนี่ยดูแลเรื่องการใช้ชีวิตและดูแลเรื่องการเอาชีวิตรอดด้วยอะค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะอย่างที่ทางคุณสิรินันท์ได้บอกเมื่อสักครู่ว่าถ้าตอนนี้หน้างานก็คือต้องไปดูการจัดลำดับของการช่วยเหลือด้วยนะคะ
อันนี้คือสถานการณ์ที่เราต้องเรียนรู้
อย่างคนที่อยู่ในกลุ่มสีแดงเป็นคนเปราะบาง เป็นคนที่กำลังป่วย หรือว่าคนที่ออกมาตกลงแล้วเขาจะไปอยู่ที่ไหนที่จะเป็นพื้นที่ปลอดภัย แล้วก็คนที่ยังคงติดค้างไปไล่ตามหาเก็บตกให้หมดนะคะ รวมไปถึงการที่พยายามทำให้โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันเดินหน้าต่อได้ ทีนี้มันต้องคิดต่อไปอีกยังไงคะว่ามันจะต้องไปจัดเตรียมอะไรสำหรับอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในลำดับต่อไปอะค่ะ
คือถ้ามองไกลอันนี้ของเราเรียกว่าไกลและไกลไปมากเลยเนี่ยเราเปรียบเทียบเรื่องของกฎหมายในการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของประเทศเราเทียบกับประเทศอื่นที่เป็นตัวอย่างที่ดีอย่างเช่นนิวซีแลนด์เนี้ยเขามีเขียนเอาไว้อยู่ในตัวพรบเอาไว้เลยว่าหน่วยงานภาครัฐแต่ละส่วนงานส่วนงานใดมีหน้าที่ในการรักษาโครงสร้างพื้นฐานให้ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องในภาวะวิกฤตเขาเขียนเอาไว้แบบนี้เลยแล้วก็ศูนย์บัญชาการเนี่ยก็คือเป็นศูนย์ที่โฟกัสโฟกัสโครงสร้างพื้นฐานไปศูนย์หนึ่งเลยส่วนของประชาชนที่เป็น
ค่ะ
call center เนี่ยก็คือแยกออกมาให้ชัดเจนเลยว่าหน้าที่ของฝั่งนี้คือหน้าที่รับความเดือดร้อนรับเรื่องราวเพื่อประสานขอความช่วยเหลือส่วนที่ทำหน้าที่สร้างความต่อเนื่องในการให้บริการโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็คือทำอันนี้ให้แบบว่าเป็นมืออาชีพด้านหนึ่งไปเลยค่ะ
อืม
ค่ะได้ค่ะ
ทีนี้เราอาจจะต้องตั้งฟังก์ชันนี้เพิ่มในอนาคตเพื่อไม่ให้เราเจอกับปัญหาที่โดนตัดทั้งเรื่องของโทรศัพท์แล้วก็ไฟฟ้าแล้วก็ประปาเหมือนอย่างตอนนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะเป็นเป็นโจทย์ที่เป็นโจทย์ใหญ่เหมือนกันนะคะในการที่จะทำเพราะว่าหลายต่อหลายครั้งเราถอดบทเรียนกันมาหลายบทเรียนแล้วแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นหน้างานมันก็ยังไม่เป็นระบบอย่างที่ประชาชนอาจจะคาดหวังนะคะ
ค่ะ